สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame ครับวันนี้อยู่กับปารักและเกม My Hero ครับ ฮีโร่พิกเซล หัวข้อในวันนี้คือ อาชีพนักธนูเล่นสายไหนดีครับ จากการไปสำรวจนะครับ ช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยพบว่านักธนูระดับสูงที่เป็น rank แบบ เอส เอส บวกบวก rank อี เอ็กซ์ พวกเนี้ยครับ เล่นอยู่สายเดียวคือสายไม้ครับผม ไม่มีสายไฟไม่มีสายน้ำเลย เพราะว่าช่วงเดือนมกราครับ ธนูไม้มันเพิ่งเข้า ธนูไม้คือยามุงกันเดอร์ครับผม เป็นอาวุธที่เรียกว่า support นักธนูสายไม้อย่างเต็มที่ครับ ธนูอันนี้ มีทั้งเรื่องของการเพิ่มโบนัส damage การโจมตีทั่วไป เมื่อเปิดจิตแห่งป่าแล้วมีโอกาส auto ครับ เรียกระบำเถาวัลย์มา ดังนั้นครับ ด้วยความที่มัน support การโจมตีปกติมากๆ แล้วก็ด้วยความที่มันเนี่ย support ธาตุไม้สุดๆ ผลคือตอนนี้ครับ นักธนูในเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงๆครับ เป็นธาตุไม้ทั้งสิ้น แล้วนักธนูธาตุไม้เนี่ยเล่นยังไง ต้องทำอะไรบ้าง เราจะเล่าให้ฟังทีละจุดนะครับ เริ่มกันที่จุดที่หนึ่งก่อน คุณต้องมีอาวุธ คือธนูยอมุงกันเดอร์ ไม่งั้นอย่าไปเล่นครับผม ขาดธนูยอมุงกันเดอร์ ไม่ควรเล่นนักธนูธาตุไม้ครับ มันเป็นธนูที่เรียกว่าบังคับมี เซิร์ฟเวอร์จีนที่แบบเล่นกันนานๆแล้วเนี่ย ก็ยังคงใช้ยอมุงกันเดอร์อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดจะเล่นนักธนูครับ ควรเปิดหาให้เจอนะครับ ยอมุงกันเดอร์เนี่ยสำคัญมาก หน้าที่หลักครับก็คือยอมุงกันเดอร์มีไว้เพื่อเพิ่ม damage การโจมตีปกติ และช่วยในการ auto ท่าระบำเถาวัลย์เมื่อเราใช้จิตแห่งป่าครับผม อ่ะ นี่คือเรื่องของอาวุธนะ จำสั้นๆเลยว่ามียอมุงกันเดอร์ครับทำห้าดาวไว้ไม่ผิดหวังครับผม แล้วในส่วนของ skill ล่ะ ต้องพูดถึงตรงไหนก่อน หลักๆครับ นักธนูสายไม้เนี่ย จะมีอยู่สาม skill ที่ใช้กันบ่อยก็คือ จิตแห่งป่า ระบำเถาวัลย์และลมหนาว สามอันเนี้ยเหมือนกันหมด ส่วน skill ที่สี่แล้วแต่คนครับ เริ่มกันที่จิตแห่งป่าครับ อันนี้เป็น skill แบบกดและเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เสียพลังงานทุกวินาที และข้อดีคือเพิ่มโจมตีทั่วไปกับโดน damage เบาลงครับ ทำให้เมื่อเปิดจิตแห่งป่าแล้วเนี่ย เราจะยิงแรงขึ้นแล้วตายยากขึ้น มาเลยไป combo กับพวกยอมุงกันเดอร์ตรงที่ว่ายอมุงกันเดอร์เนี่ยโจมตีปกติจะแรงขึ้นจาก passive ของธนู แล้วจิตแห่งป่าเนี่ยเพิ่มเรื่องของของความแรงในการโจมตีปกติครับผม เรียกว่าเข้ากันอย่างดี รวมไปถึงเมื่อเราติดตั้งจิตแห่งป่าแล้วกดใช้งานแล้ว ถ้าเราติดตั้งท่าระบำเถาวัลย์ไว้เนี่ย เวลาเรากดใช้งานจิตแห่งป่าแล้วยิงปกติไป จะมีโอกาสที่จะ auto ครับ ใช้งานระบำเถาวัลย์แบบอัตโนมัติ อันนี้เป็นผลจากธนูยอมุงกันเดอร์นะ ดังนั้นครับ ถ้าจะเล่นจิตแห่งป่าก็ควรจะมียอมุงกันเดอร์อยู่ นี่เลยเป็นเงื่อนไขที่เรียกว่าผูกกันไว้แน่นหนา อยากเล่นธนูไม้ต้องมีครับ ยอมุงกันเดอร์ อ่ะ แล้วระบำเถาวัลย์สำคัญยังไงอะ ระบำเถาวัลย์เนี่ยครับ มันจะทำ damage ใส่ศัตรูเป็น area ครับ เป็นบริเวณหนึ่ง และถ้าเกิดศัตรูติดพิษครับ จะ heal ให้กับตัวผู้ใช้งาน อ้าว แปลว่าเรายิง auto เมื่อกี้บอกไปใช่ไหม ยิงปกติไปเนี่ย เวลาเปิดจิตแห่งป่า ธนูมันจะทำให้เราเรียกระบำเถาวัลย์ออกมาได้ฟรี ถ้าเกิดเราเรียกระบำเถาวัลย์เสร็จปุ๊บ มันก็จะช่วยให้เราครับ heal ตัวเองได้ ทำ damage ได้ และเจ้าระบำเถาวัลย์นี้เนี่ย มันยังทำให้ศัตรูครับ โจมตีเบาลง รวมถึงโดน damage เพิ่มขึ้นด้วย เป็น combo สามอย่างด้วยกันนะ ติดยามุงกันเดอร์ ยิงธรรมดาแรงขึ้น กดใช้จิตแห่งป่า มีโอกาสติดระบำเถาวัลย์ระบำเถาวัลย์เมื่อใช้งาน มีโอกาส heal ให้กับตัวของเรา เมื่อฝ่ายตรงข้ามครับศัตรูเนี่ยติดพิษ ซึ่งยามุงกันเดอร์ครับ ก็ทำให้ศัตรูติดพิษได้ ดังนั้นครับ สามอย่างนี้เนี่ยจึงเชื่อมโยงกัน คุณเล่นยอมุงกันเดอร์ ก็ต้องเล่นจิตแห่งป่ากับระบำเถาวัลย์ คุณจะเล่นนักธนูไม้ก็ต้องใช้สาม skill นี้เนี่ย เอ้ยสอง skill นี้เนี่ย กับยอมุงกันเดอร์ครับผม ดังนั้น ถ้าใครเปิดได้ยอมุงกันเดอร์ แล้วอยากเล่นนักธนูครับ เล่นเลยครับ นักธนูไม้ เป็นสายที่ work ที่สุด อ้าว พูดถึงแล้วสอง skill คือจิตแห่งป่ากับระบำเถาวัลย์ skill ที่สามที่นิยมกันก็คือ skill ลมหนาวครับ skill นี้เพิ่มในส่วนของความเร็วโจมตีเหมาะมากกับเราครับผม เพราะว่ายามุงกันเดอร์เนี่ยยิงธรรมดาแรงอยู่แล้ว ได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มเติมยิ่งดี เมื่อยิงเร็วขึ้นครับ กระสุนออกไปถี่มากขึ้น โอกาสที่จะติดผลของ auto เรียกระบำเถาวัลย์ก็เยอะขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยพอใส่ลมหนาวเข้าไปครับนักธนูสายนี้เนี่ยสายไม้ก็จะยิงรัวแรงและมีโอกาสติดระบำเถาวัลย์มีโอกาส heal จากพิษศัตรูที่โดนระบำเถาวัลย์ด้วย เรียกว่าครบเครื่องครับสาม skill นี้กับธนูยามุงกันเดอร์ ส่วน skill สุดท้ายครับ อันนี้ปรับตามความเหมาะสมนะครับ เท่าที่เห็นใช้กันอยู่มีสองแบบก็คือหนึ่งครับ ใช้เป็นพลังป่าเถื่อนครับผม เพิ่มค่าโจมตีกับเพิ่มเกราะให้กับตัวละครครับ เหมาะกับคนที่เรียกว่าตายบ่อยแหละ หลบไม่เก่ง โดน damage เยอะครับ การได้เกราะจากพลังป่าเถื่อนเนี่ยช่วยให้เรารอดตายได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นครับ ฆ่าบอส ฆ่ามอนได้ไวยิ่งขึ้นด้วย อีกแบบนะครับคือการเล่นเป็น skill high speed นะผม เพิ่ม speed ให้กับตัวละครคือวิ่งเร็วขึ้น รวมถึงเพิ่มความเร็วโจมตีด้วย ถ้าเกิดชอบแบบยิงถี่ๆรัวๆครับ แนะนำเป็น high speed นะครับ เพราะว่า high speed เนี่ย เมื่อเรายิงเร็วขึ้นครับ โอกาสติด passive ของเจ้ายามุงกันเดอร์ก็เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกไปครับ ดังนั้นครับ ถ้าอยากอึดและตายยากและยิงแรง เลือกเป็นพลังป่าเถื่อน ถ้าคิดว่าหลบเก่งพลิ้วพออยากเพิ่มความเร็วในการเดินเคลื่อนที่อยากยิงเร็วขึ้นครับ จะได้ติด passive ยอมุงกันเดอร์บ่อยๆเนี่ย ให้เลือกใช้เป็น high speed นะผม มีอยู่สองทางเลือกนะ skill ที่สี่ แต่ส่วนสาม skill แรกเนี่ยล็อกตายตัวแล้วก็คือลมหนาวระบำเถาวัลย์แล้วก็จิตแห่งป่า โอเคครับ นี่คือเรื่องของ skill ทั้งหมดที่พูดไปนะฮะ แล้วมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เราควรจะหาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับคำตอบคือการ์ดครับผม การ์ดที่ควรหาเพิ่มเติมเลยคือเจ้านี่ครับ การ์ดอันโดมารีครับ แนะนำว่าควรทำให้ได้เป็นสี่ดาวนะ เอาภูตงูขั้นสูงครับ เพราะว่าไอ้ภูตงูขั้นสูงเนี่ยบอกว่า ทุกครั้งที่ได้รับสสัมผัสน้ำแข็งครับ จะได้รับขั้นเพิ่มขึ้นบวกสองและเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบ ขั้นครับผม คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ อาวุธของธาตุไม้เนี่ยยอมุงกันเดอร์เนี่ย เมื่อมีศัตรูอยู่รอบตัวครับ ทุก ห้า วินาทีเนี่ย เราจะได้รับ buff สัมผัสน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งขั้น ทุก หนึ่ง ขั้นครับ จะยิงโจมตีปกติแรงขึ้น ถ้าเกิดเราทำการ์ดของอันโดมารีเนี่ยได้ถึง สี่ ดาว เราจะได้ buff ของสัมผัสน้ำแข็งเนี่ยบวกสองครับทำให้เรา buff จนเต็มได้เร็วขึ้น เมื่อเรา buff ตรงนี้จนเต็มได้เร็วขึ้นเนี่ย เราก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นด้วย เป็นการ์ดที่เรียกว่ายิ่งสู้นานครับ ยิ่งยิงแรง ดังนั้นครับถ้าเกิดอยากจะเล่นนักธนูไม้ให้เต็มที่เนี่ย การ์ดที่ควรปั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับก็คือเจ้าเนี่ยแหละครับอันโดมารีครับผมเป็นการ์ดที่แนะนำนะ เพราะว่าตอนนี้ยังสามารถแลกได้จากอีเวนต์ป่ะ เหมือนมีให้แลกอยู่ อนาคตก็น่าจะแลกได้เช่นกันครับผม พยายามทำบวก สิบห้า ให้ได้ สี่ ดาว เพราะเนี่ยเป็นการ์ดที่เรียกว่าเหมาะสมมากๆคนเล่นสายธนูไม้เลย โอเคครับ นี่คือทั้งหมดของนักธนูไม้นะครับ สงสัยอะไรอยากรู้อะไรสามารถคุยได้ที่ด้านล่างในคอมเมนต์ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมให้ตรงด้านล่างเช่นกันนะครับ ส่วนใครที่รออาชีพนักธนูสายอื่น เช่นสายไฟสายน้ำเนี่ย แนะนำให้รอไปก่อนครับ เพราะว่าอาวุธใหม่ยังไม่ออก ตอนนี้เนี่ยอาวุธที่มีออกมาเป็นแบบข้ามขั้นนะครับ ของไม้มันเด่นจริงๆ นักธนูไม้เนี่ยตอนนี้เรียกว่าน่าเล่นสุดๆครับผม ถ้าเกิดใครอยากเล่นนักธนูเนี่ย หาอาวุธยอมุงกันเดอร์ซะ เราเล่นไม้ไปก่อนครับ ส่วนในอนาคตถ้าเกิดสายไฟสายน้ำมันเริ่มเก่งขึ้นมาจะเปลี่ยนสายเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีสำหรับคลิปนี้ครับป๋ารักขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม My Hero ฮีโร่พิกเซล ครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย